สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่นาพาชมการทำงานของลูกชายเนาะ ก็เป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนาะถ้าไม่มีแจ้งเหตุไฟไหม้ ไฟลัดวงจรอะไรพวกนี้นะคะงูเข้าบ้านเรือนประชาชนเขาแจ้งมาก็ต้องไปช่วยเขาเนาะก็คลิปนี้ก็จะเป็นงูเขียวหางไหม้ท้องเหลืองนะคะสองตัวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ